สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับกับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับ โตโยต้าวีโก้แชมป์อีกแล้วนะครับ เป็นตัว TRD นะครับ เป็นตัว TRD ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่อง สองพันห้า วี เอ็น นะครับตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยนะครับ แล้วจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ค่างวดเท่าไหร่วันนี้อธิบายท้ายคลิปให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยนะครับ สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รถไม่ตรงตามรีวิว ลูกค้าปฏิเสธรับรถได้เลยนะครับ แล้วก็กับความชัดเจนของนิพนธ์ออโต้คาร์วันนี้นะครับ ผมจะพาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ มีตำหนิเล็กน้อยนะครับ รถคันนี้นะครับ เริ่มต้นเลยว่าเคยทำสีมานะครับ แต่ไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ สีเคยทำมานะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ แล้วก็สภาพทุกอย่างติดฟิล์มใหม่เรียบร้อยมีคิ้วให้ด้วยรูปเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับล้อแม็กเป็น TRD นะครับ ตัว TRD โรงงานนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เป็นชุดแต่งของ TRD โรงงานนะครับ ฝาทงฝาท้ายอะไรต่างๆ สภาพของเดิมโรงงาน หมายเลขทะเบียน เก้าแปดหนึ่งสาม นะครับ มหากาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้านะครับจำทะเบียนไว้เลยนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ สีดำนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ สีไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ เล่มทะเบียน สามารถ โอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถรับรถได้เลยในเร็วๆนี้เลยนะครับ สามารถว่า แขกได้รถวันไหนได้เลยนะครับ เราจัดการให้ได้เลยนะครับ รวดเร็วมาก คราวนี้เก็บงานรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นแคปเปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูก่อนลำดับแรกก็คือเดินดูรอบๆก่อนนะครับ แล้วก็ให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นแคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว TRD นะครับ แคปเปิดได้อีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบสีบอลทองเมื่อวานนี้มาคันสีดำเลยนะครับคันนี้นะครับ อันนี้ก็แคปเปิดได้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อ่าเริ่มต้นกันเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ มาดูมาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองพันห้าร้อย วี เอ็น นะครับ ราคานะครับฟังท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนเลย เริ่มต้นกันชนหน้าเป็นชุดแต่งของ TRD นะครับ มีตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นตัวดำด้านมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นดำด้าน ตัวนี้จะเป็นสีของตัวรถนะครับ สีดำนะครับโอ้สีดำไฟตัดหมอกเป็นชุดแต่งของ TRD มาเลยนะครับ ชุดแต่งไฟไฟท้าไฟหน้านะครับ มีโครเนียมแถมไปด้วยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำแล้วก็มีโลโก้ตัว TRD Sport นะครับ อันนี้เป็นตัวของ TRD นะครับ ชุดแต่งฝาครอบด้านบนเป็นสีทอง ไอสีบอลสีเงินนะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ แผ่นฝากระโปรงนะครับ ก็เคยทำสีมานะครับ แต่เป็นฝาเดิมของโรงงานนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ฝาเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ไฟตานะครับ ก็เป็นตัวสภาพเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับอ่าซุ้มอะไรต่างๆ ก็มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ สีดงสีดำนะครับสวยๆแก้มซ้ายขวานะครับ สภาพเดิมนะครับ สีที่ไม่ได้ทำก็คือสีเสานะครับเสายังเป็นสีเดิมนะครับ ก็หลังคาก็ยังเป็นสีเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเคยทำสีมาก็ ถ้าไม่ดูไม่บอกลูกค้าก็ไม่รู้นะครับ เราต้องบอกให้ลูกค้าได้ทราบกันนะครับ แต่สภาพสวยนะนะครับ วี เอ็น Turbo นะครับ เป็น Hilux กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมานะครับ กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมา ภาษีนะครับ เดือนกันยาปีหกเจ็ดนะครับ เดือนนี้เดือนกรกฎาคมกรกฎามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเดี๋ยวเราต่อให้นะครับ เราต่อให้เป็นทีหกแปดเลยนะครับสำหรับลูกค้านี่ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นตัว ที อาร์ ดี ของโรงงานนะครับ เป็น ที อาร์ ดี นะ อันนี้เป็นชุดแต่งของ ที อาร์ ดี นะครับ แล้วก็ล้อแม็กก็เป็น ที อาร์ ดี บันไดข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ตามรูปสเต็ปเลยนะครับ ก็คือ ที อาร์ ดี เลยนะครับ ด้านข้างฝั่งประตูไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ อ่า เป็นโลโก้โตโยต้าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นโตโยต้าของเดิมนะครับ ช่วงเข็บแคบนะครับ ก็เป็นร่องรอยสีเดิมๆนะ สวยๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเคยทำสีมานะครับ เอามือลูบดูตัวนี้ มันจะเป็นรอยสากเลย ก็คือเคยทำสีเราก็บอกลูกค้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมจะพาดูภายในนะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นนะครับก็นะครับ เมื่อกี้นิวถ่ายมามานะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าข้างในคอนโซลอะไรต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกอย่างสภาพสวยนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ ของเดิมแท้โรงงานไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รถคันนี้การันตีได้ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนหลังคานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะข้างหลังนะครับ เป็นลายสีส้มตัดนะครับ เบาะก็จะเป็นลายสีส้มตัดนะครับ ข้างในสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ จะมีโลโก้เบาะนะครับ ก็จะมี ที อาร์ ดี ด้วยนะครับ เบาะด้านข้างก็จะเป็นตัวจับสีดำนะครับ พื้นตัวนี้จะสลับกันนะครับ กับสีดำแล้วก็สีเทานะครับ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ เบาะแคปนะครับก็เป็นสีดำนะครับ พื้นข้างหลังก็จะเป็นสีครีมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ที อาร์ ดี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ มันมีหลายรุ่นนะครับ ลูกค้าก็พวงพวงมาลัยฟังก์ชันไหมไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีฟังก์ชัน เป็นเครื่องนะครับ สองพันห้า วี เอ็น นะครับ ตัวนี้คอนโซลไม่มีลอกไม่มีดำนะครับ ก็ถือว่าสวยด้วยนะครับ อ่าแคปเปิดได้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ สภาพต่างๆนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายสีก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะนะครับ ก็มีตำหนิบ้างเล็กน้อยอยู่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็จะสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ที อาร์ ดี ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็ยังเป็นสภาพของเดิมโรงงานเลยนะครับ สวยๆนะครับ มีชุดแต่ง โตโยต้าให้ด้วยนะครับ Hilux ตัว E นะครับ เป็นวีโก้แชมป์สภาพไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีร่องรอยตุกตุกติกเลยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายก็จะเป็นชุดของ ที อาร์ ดี มาเลยนะครับ ก็จะเป็นกันชนท้าย ที อาร์ ดี Sport มานะครับ ก็ ถือว่าเป็นชุดแต่งของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับด้านท้ายครับก็สภาพสวยๆเลย ไม่เป็นสนิมไม่มีผุแน่นอนนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเด่นชัดมาก ไม่มีร่องรอยการทำมาชนมาแน่นอนนะครับและเลยนี่เลยนะ นะครับ เส้นไล่ฝ้าอะไรต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้ฝั่งทางด้านนี้ก็เงางามนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับสีบางๆ เนี่ย ถือว่ารถทำสีมาก็จริง แต่สภาพเดิมโครงสร้างเดิมบางๆ เนี่ยวางเลยนะครับล้อแม็ก TRD นะครับแผ่นนะครับดูนะครับเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ หมายเลขคัสซีสวยมากนะครับคัสซีสวยจริงด้วย เดี๋ยวผมเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูช่วงล่างพร้อมกันนะครับ ว่าจะได้เห็นกันเลยนะครับ ลูกค้าตัดสินใจได้นะครับ ประตูด้านข้างสวยนะครับ บันไดข้างสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ เป็น วี เอ็น นะครับ ตัวนี้ ฝั่งทางด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังนะครับ เป็นผ้าหนังนะ ตัวนี้ก็จะเข้ารูปสวยนะครับ แล้วก็เป็น safety lock ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ แน่น ๆ นะครับ แล้วก็ระบบต่างๆใช้งานได้ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพัน สองแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไฟเครื่องไม่โชว์ไม่อะไรนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เข็มวัดรัวล้ออะไรปกติ เข็มน้ำมันใช้ได้อะไรต่างๆนะครับ ไฟแต่ใช้ เสียงแต่เพราะมากนะครับ กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้ายังไงนะครับ ก็คือว่า safety lock ดังดังได้นะครับ แล้วก็ตัวสามารถพับกระจกได้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้นะนี่นะครับ อ่านะครับสวยๆเลยนะครับพับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ อ่านะครับ กระจกขึ้นลงซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ขึ้นลงซ้ายขวาสามารถสั่งการสั่งงานได้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็รถตามที่ผมรีวิวนะ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงตามสเปคที่รีวิวนะครับ ลูกค้าปฏิเสธรับรถได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคำเดียวว่าชัดเจนแน่นอนนะครับร่องรอยต่างๆ ฝั่งทางด้านนี้ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ถ้าทำสีมาไม่สวยนะครับ มันจะเป็นผื่นขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า คราวนี้มาดูห้องเครื่องครับ คราวนี้ผมพาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับปึ๊บขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นอ่า เครื่องนะครับ เป็น อันนี้เลยนะครับ เป็นโตโยต้านะครับ อ่า ปั๊มเบรกเลยนะครับ ก็จะเป็นสภาพตัวนี้นะครับ เป็นนี้เป็นปั๊มเบรกอะไรโตโยต้านะครับ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับน็อตแก้มนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ถึงว่าเคยถอดฝาก็จริงนะครับ ฝากระโปรงเคยถอดมาทำสีนะครับ ตัวนี้ถอดทำสี แต่เป็นฝาเดิมโรงงานนะครับ คานหน้า แอล อาร์ อยู่ครบไฟตาตัวเดิมนะครับ คานหน้าเอาวนนะครับ ตัวคานหน้าเดิมแท้แน่นอน ไม่มีร่องรอยการชนแน่นอนนะครับ ซับคานล่างนะครับ เดิมแท้แน่นอน พลาสติกยังมีครบหมดทั้งสองข้างนะครับ อันนี้พลาสติกด้านหน้าทั้งสองข้างครบหมดนะครับ ไม่มีการชนด้านหน้าแน่นอนนะครับ แผ่นเพจไม่มีการยิงใหม่นะครับ แผ่นเพจเดิมแท้แน่นอนนะครับ รอย มาร์กรอยอาร์คต่างๆ สภาพของเดิมนะครับ แล้วก็มอกยังมีนะครับ ซุ้มด้านในนะครับ สภาพของเดิมนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องนะครับ ก็ยังเป็นรอยมาร์กรอยอาร์คต่างๆ ยังเป็นสภาพของเดิม ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมมือเยิ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้ นะครับ มาดูฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็กระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับ เดี๋ยวไล่ระบบเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้มันไม่สวยนะครับ น้ำยาเริ่มนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ดูนะครับ ดูไม่มีคราบน้ำมันซึมเลยเห็นไหมครับ ฝาครอบวาล์วไม่มีรั่วไม่มีซึมเลย อันนี้สวยๆเลยนะครับ บอกได้เลยคำว่าสวยๆจริงแท้แน่นอนนะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับ คันนี้นะครับใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับ ค่างวดนะครับ ผมบอกแค่ว่าผ่อนอยู่แค่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาทเองนะครับสำหรับค่างวดนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มๆนะครับ สองพันห้าร้อย วี เอ็น นะครับ ตัวนี้ต้องมี วี เอ็น ก็คือปลั๊กไฟตัวนี้นะจะต้องเป็น วี เอ็น นะครับ แต่ถ้าไม่มีปลั๊กไฟตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ อันนั้นจะเป็นตัวธรรมดานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่อง สองพันห้าร้อยยี่สิบ จะไม่ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเหมือนตัวนี้นะครับ เป็นวีโก้แชมป์ เนี่ยเสียงเครื่องดังนิ่มๆนะครับ บอกได้เลยว่าไพเราะจริงแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อัตราการเร่งนะครับ คราวนี้ผมจะพามาเร่งเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ว่ามีควันไหมนะครับ เดี๋ยวผมมาเร่งให้ดูนะครับ ควันไม่ดำไม่มี remap แน่นอนนะครับ สภาพเครื่องเดิมๆนะครับแอร์เย็นๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ เครื่องไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ ดูได้นะครับคัสซีไม่ผุแน่นอน เดี๋ยวเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างกันเลยนะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับกระปุกน้ำมัน power ทำงานปกตินะครับนี่ นะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมมาจะนะครับ ลูกค้านะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาลูกค้าไปดูช่วงล่างกันเลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เดี๋ยวไปชมช่วงล่างกัน แล้วลูกค้าค่อยตัดสินใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์จดเบอร์โทรไว้ก่อน ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีบริการนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันก่อน แล้วค่อยตัดสินใจโทรหานะครับ คันนี้ดาวเท่าไหร่ แต่ค่างวดผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าจะเลือกผ่อนอยู่ที่ หกสิบ งวดนะครับ ก็ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดสิบสอง งวด หกพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเลือกผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวด ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาท ค่างวด ห้าพัน กว่าบาท ผ่อนสบายๆ ยาวๆกันไปนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ค่างวด ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าสบายๆกับเรานะครับ ไม่ต้องไม่ถึงวันละ สองร้อย นะครับ ค่างวดนะครับ วันละร้อยกว่าบาทเองนะครับ ลูกค้าไปชมช่วงล่างกันดีกว่า ก่อนจะมาฟังราคา แล้วก็ดาวเท่าไหร่ จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่นะครับ ไปชมช่วงล่างกันเลยครับ ก็มาดูความชัดเจนของนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่มีใครกล้าบอกลูกค้าแบบนี้แน่นอนนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ อย่างรถคันนี้เคยทำสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ ก็ไม่ได้ทำตีอาบเท่ากันทำเป็นบางชิ้นก็เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำดูยังไงนะครับ แล้วก็ดูที่สำคัญดูช่วงล่างด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าไปซื้อรถที่ไหนไม่มีใครยกขึ้นแบบนี้ให้ลูกค้าได้ดูหรอกครับ เขามีแต่ซ่อนไว้นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ซับคานหน้านะครับ เห็นไหมครับร่องรอยตะเข็บด้านหน้าของเดิมโรงงานแท้ทุกอย่างนะครับ หมุดเดิมไม่มีการแกะใหม่นะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ แผ่นนะครับ แผ่นเหล็กนะครับ ก็ยังสภาพเดิมนะครับ ตัวกันซับกันชนนะครับ ก็ยังเป็นสภาพของเดิมไม่มีการล่องรอยการโดนชนมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเป็นยังไง ยังไม่มีการพ่นกันสนิมนะครับ ก็ยังเป็นสภาพของเดิมนะครับปลั๊กไฟต่างๆ สายน้ำมันทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงาน ไม่มีการแกะไม่มีการรื้อนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ แล้วก็คัสซีป้ายท้องนะครับ ปีกนกด้านข้างสวยงามมาก ไม่เป็นสนิมไม่มีผุนะครับ ซีลคอหลังไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะครับ ใต้ท้องไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับ ปั๊ม power นะครับต่างๆนะครับ ใต้ท้องไม่มีรั่วซึมนะครับ เห็นไหมนะครับ ปั๊ม power นะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึม ใต้ท้องไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมให้เห็นนะครับ แล้วก็ rack พวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีน้ำมันซึมไหลออกให้เยอะไม่เห็นนะครับ แล้วก็ดูเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวผมซูมกล้องเข้าไปนะครับ ใต้ท้องต่างๆนะครับ สภาพของเดิมโรงงานแห้งดีมาก ไม่เป็นสนิม ไม่มีผุแน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพสวยๆเลยนะครับ ห้องเครื่องต่างๆนะครับ แท่นเกียร์นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยแกะแงะนะครับ สภาพของสวยๆเลยนะครับ สภาพเดิมๆแบบว่ากิ๊บเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยซ่อมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ขันน็อตไม่มีการขันแน่นอนนะครับ อ่า แล้วก็ต่างๆนะครับ กากบาทนะครับ สภาพโอเคนะครับ แล้วก็ที่สำคัญน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของหกตัวเลยนะครับ ผมตรวจสอบแล้วเช็คแล้วนะครับ ด้านล่างครับก็ไม่มีร่องรอยถลายถลายลงข้างทางนะครับ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็แผ่นถังน้ำมันนะครับ ก็ยังเป็นสภาพของเดิมโรงงานอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยอ่าแบบว่าถลายถลายลงข้างทางนะครับ ปัดแฉลบแฉลบลงข้างทางไม่มีนะครับ คัสซีสภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่มีคดไม่มีด่างไม่มีงอนะครับ สภาพเต็มร้อยนะครับ ถึงเราไม่ได้พ่นกันสนิมนะครับ เราก็ยังเป็นสภาพเดิมให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย ก็คือล้างอัดฉีดออกมาแล้วก็ยังเป็นสภาพนี้ยังไม่มีการพ่นที่อื่นเขาจะพ่นสีดำให้ลูกค้ากันหมดเลย แล้วก็เอามารีวิวลงขาย แต่ที่นี่นะครับทำให้ลูกค้าได้เห็นก่อนเลยว่านี่คือรถสภาพของเดิมๆแท้แน่นอน เดี๋ยวถามว่าให้ผมพ่นกันสนิมด้านล่างให้ได้ไหม ผมบอกได้เลยว่าพ่นให้ได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับทำให้ได้เลยนะครับ ลูกค้า ลูกค้าดีอ่ามั่นใจได้เลยเดี๋ยวเราทำให้นะครับยางอะไหล่นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับยางอะไหล่ท่อไอเสียนะครับ เจ้าของเดิมกลัวหนูกลัวเข้ารักษารถดีมากทำแผ่นกันรอยไว้หนูด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ สภาพของเดิมแท้แน่นอน ไม่มีร่องรอยการซ่อมมานะครับ เห็นไหมนะครับแหนบนะครับ ที อาร์ ดี เห็นไหมโลโก้ ที อาร์ ดี เลยของแท้นะครับ ของแท้เลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ตัว ที อาร์ ดี แท้แน่นอนนะครับ ตั้งแต่แหนบเลยเห็นไหมครับ ตามปกติไม่มีนะครับ จะไม่มีนะ ลูกค้าตัว ที อาร์ ดี ถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี ปลอมลูกค้าต้องมาดูด้วยแหนบด้วยนะครับ มันต้องมีนะครับ อันนี้ถ้าเป็น Vigo p r e n e r ธรรมดา ลูกค้าจะไม่เห็นนะนะครับ ไม่มีไม่เห็นด้วย อันนี้เราถ่ายทำให้เห็นด้วย นี่โลโก้ ที อาร์ ดี แท้นะครับ ของแท้ ตัวเดิมแท้แน่นอนนะครับ ใครจะว่ายังไง แต่ผมการันตีให้ว่าตัวเดิมตัวแท้แน่นอนนะครับ ทั้งล้อแม็กอะไรต่างๆนะครับ ซุ้มล้อคัสซีนะครับ สภาพสวยแน่นอนนะครับ ไม่มีการพ่นกันสนิมเลยเห็นไหมครับ ยังเป็นสภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ร่องรอยตะเข็บด้านข้างสภาพสวยๆเลยนะครับ สีสันนี่สวยเลยนะครับ ไม่พูดง่ายๆว่าสีสวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ฝั่งทางด้านนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ หมายเลขคัสซีนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีผุไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ร่องรอยตะเข็บชายคาด้านล่างนะครับ สภาพสวยๆเลยเห็นไหมครับ สภาพสวยเลยนะครับ เนี่ยคือเราให้ดูเลยว่าสภาพสวยๆนะครับ แล้วก็ซุ้มโช้คนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ โช้คอ่าแผ่นใต้ท้องนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะครับ แล้วก็สภาพของเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้ และยางก็สวยด้วยยางดีสี่เส้นนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ สภาพข้างล่างนี่สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ สภาพเดิมๆ เดี๋ยวไปฟังราคากันนะครับ ว่าแพงหรือถูก เดี๋ยวค่างวดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมให้ลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะครับ ไปชมไปกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ผมบอกได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างผมรายงานตามความจริงนะครับ รถคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแต่ทำสีมาบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ต้องอะไร แต่เครื่องยนต์ดีมากนะครับ เครื่องดี แอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถ คันนี้ เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้สีเดิมนะ ประตูด้านข้างอะไรต่างๆนี่ยังสีเดิมนะครับ ก็มีทำสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้ทำหมดทั้งคันนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถตรวจสอบดูได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เป็น โตโยต้าวีโก้แชมป์ ที อาร์ ดี Sport ปี สองพันสิบสาม ตัว E นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo ราคานะครับ เปิดอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ย้ำต่อรองได้ เล่มพร้อมโอนนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เล่มพร้อมโอนแบบไหนครับ โอนให้พร้อม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เฟืองท้าย จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจบเรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ลูกค้าไม่มีเงินสดดาวได้เท่าไหร่ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ สองแสนเก้าหมื่น บาท ลูกค้าเลือกผ่อนได้ดังต่อไปนี้นะครับ หกสิบ งวดนะครับ หกสิบ งวดก็คือ หกพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาท ไม่รวมประกันชีวิตลูกค้านะครับนะ ประกันชีวิตนี้ก็คืออยู่ที่อายุของคนซื้อนะครับ อายุมากก็ ประกันชีวิตสุดแพงนะครับ ก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท อายุน้อยก็ สามร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ ก็ สองร้อย สามร้อย ก็ประมาณนี้ต่องวดนะครับ สมมุติว่า หกพันเก้าร้อย ก็จะเป็นอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย หกสิบ งวดนะครับ อ่า อันที่สองลูกค้าจะเลือกผ่อนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง งวดก็ หกพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ อันนี้คือดาว สองหมื่นห้าพัน นะครับ หกพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีนะครับ หรือว่าอยากจะเลือกผ่อนสบายๆ ก็ต้องเลือกผ่อนที่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกผ่อนได้ตามใจลูกค้า ลูกค้าไหวตัวไหนเอาตัวนั้นนะครับ อันนี้คือดาว สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ถ้าลูกค้าดาวเยอะกว่านี้ ค่างวดก็ถูกลงกว่านี้อีกนะครับ ไม่ใช่ว่า มันจะแพงขึ้นนะครับ ค่างวดก็จะถูกลงนะครับ แต่ลูกค้าสนใจแบบไหนนะครับ ให้โทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ บริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ก่อนจะบริการไฟแนนซ์หนึ่งลูกค้าต้องทำตามแบบนี้เงื่อนไขเลย แอดไลน์ผมมา ไอ ดี ไลน์ผมเบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เพิ่มเพื่อน แอดไลน์คุยวิดีโอคอลดูรถคันนี้ แล้วผมจะคำนวณค่างวดให้ลูกค้าก่อน ลูกค้าโอเค ตัดสินใจได้ เดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ที่บ้าน ลูกค้านั่งรออยู่ที่บ้านเลย ไฟแนนซ์ผ่านผมเอารถไปจอดที่หน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ แต่ลำดับแรก ๆ ที่ลูกค้าจะโอนมัดจำก็คือต้องวิดีโอคอลคุยกับผมก่อน แล้วก็ดูรถด้วยนะครับ แล้วผมจะชี้แจงรายละเอียดต่างๆ ของสภาพรถให้นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาหรือว่าโดนหลอกมิจฉาชีพหลอกนะครับ เราต้องวิดีโอคอลดูรถนะครับ ดูหน้าตานิพนธ์ออโต้คาร์วันนี้ไม่มีใครจับกล้องให้ก็ขออภัยด้วย ก็รีวิวกันแบบสดๆเลยนะครับ ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรต่างๆ ผมก็รีวิวแบบว่าสไตล์ของผมเลยคือชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ที่ต้องมา ทำสคริปต์ทำอะไรต่างๆตั้งไว้ให้นะครับ อันนี้คือรายงานสดๆให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย อัดคลิปกันแบบสดๆ ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ สนใจโทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทุกกรณีทุกเงื่อนไขนะครับ สามารถดาวน์เริ่มต้นดูได้เท่าไหร่ได้หมดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สวยจริงแท้แน่นอนการันตีได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจ ถ้า สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแพงไป มาเอาคันนี้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เนี่ยผมติดคิ้วให้เรียบร้อย ขัดสีให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยแล้วตอนนี้นะครับ กับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็วีโก้แชมป์เหมือนกัน เครื่อง สองพันห้า วี เอ็น เหมือนกัน แต่ปี สองพันสิบสอง ไม่ใช่ตัว TRD นะครับ เป็นตัวธรรมดาครับ ตัว E เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนอยากได้คันดำคันเทาเข้ามาดูรถเลยนะครับ เข้ามาดูรถก่อนได้เลย สนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ใครได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนมัดจำก่อนได้ก่อน ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก คันนี้ยิ่งสวย รถสีเดิมทั้งคัน ไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว กันชนท้ายใส่ให้เรียบร้อย คิ้วติดให้ใหม่นะครับ ติดให้ใหม่เรียบร้อย ทุกอย่างสภาพโอเคเลยนะครับ กันชนท้ายมีให้พร้อมนะครับ เนี่ยสภาพสวยๆเลย เป็นตัว e Smart Cab Cab เปิดได้ด้วยนะครับ อันนี้พร้อมใช้งานเลย เล่มพร้อมโอนด้วยนะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะลงรถคันไหนต่อไป รอลุ้นนะครับ เดี๋ยวมีรถเยอะแยะเลยนะครับ ในร้านเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นไปนะครับ ว่าจะลงคันไหนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลงให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็คันนี้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่างวด ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ สนใจโทรหาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการครับ